<laughs> แซ่บบ่เขยโต
เด้อพี่น้อง
กินข้าวกับหยัง
ตกเหล็ก
จกเหล็กพี่น้อง
ขางัวเด้อขางัวเป็นโต
กราบสบายดีพี่น้อง มาพบพ้อกันมื้อนี้อยู่เฮือนอยู่บ้านอยู่เฮือนเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่ทางช่องสาวจิ๋วบ้านนาเด้อพี่น้อง นี่ FC เขยโตก็มีได้ สบายดีเขยโตเพิ่นว่า สาวบี้นำเด้อเพิ่นว่า แล้วก็น้องนาเบีย น้องนาเบียกินหยัง
กินอยู่ เขาจะคอมเมนต์
กินหยัง กินหยังลูก บ่ห้ามกินหยัง ทุญาดู อะ ทุญาแนวใด ทุญาป้าลุงแนวใด
กล้องไว้ พี่
ทุญาป้าลุงแนวใด เอ้ย คนฮู้ได้นี่นะ ได้กินดีดอกแล้วก็คัก สุดยอด อันนะฮะ บ่สนใจอันนะฮะ <laughs> เบิ่งโทรศัพท์ ทางนี้น้องแหวน สบายดีป้าลุงนะลูก ทางนี้เฮียนหนังสือ ใกล้สิเปิดเฮียนแล้วลูก สิเปิดเทอมแล้ว
เรียนภาษาอังกฤษ
เอ้ย เฮียนหนังสือใกล้สิเปิดเทอมแล้ว สิ้นเดือนนี้ก็พากันได้เปิดเทอมแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ขึ้นห้อง ป.2 พี่แหวนจะได้ขึ้นห้อง ป.2 เป็นหัวหน้าห้องนะพี่แหวนน่ะนะ เพราะว่าอ้วนกว่าหมู่ ใหญ่กว่าหมู่
เขา
กินข้าวกับลาบซี้นพี่น้องเอ้ย สิได้เลย หน้าตามัน เอ้า มันคือหน่อยแท้อันนี้นะ อะโก อยู่ก้นถ้วยพู้น
มึงไปกินเนาะ
อะโก ลาบซี้นพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน เห็นเจ้าของในแหวนเสื้อ
เสื้อเขาจะใส่ เห็นอยู่ เสื้อผ้าอยู่เนี่ย
ถ้าเจ้าอยากกินมาเขียนโหลดเลย
ถ่ายเห็นแล้วเนาะ เห็นเบิด
เห็นติ นั่งจานน้องนาเบีย ลองกล้องหน้าลอง
คือมันแข็งซอยนะครับ
แต่พอมันถึงโพยบ่เอา ดีดอก เขาก็จนจะแค่ หนึ่งหงผู้ข้างหนึ่งนะ
เฮิง
นะบอก
เรื่องที่บ่เฮิง น้ำยมสิเบิด น้ำในหม้อหนึ่งจึงสิหมายค่ะ
มันบ่น่าเอาช่วยเขา หนึ่งหง
มันก็ลืม
ขอเบิ่งก่อน
โอเค
แล้วตัวนี้นะ บ่ได้ว่าตัวนี้ มันเหลือสามตัว
เอาไปเลย
กินกัวมันใหม่ คือกินน้อยกินเหนียวมันนมเต้าหนึ่ง
นมเหมือนให้กินวาง เขามาเกินเหมือนสามกล่อง อาหารหลักก็คือข้าว
<laughs>
สามขา เขาบอกไปกินข้าวกินนมเสร็จเป็นนม
มันก็กินสบาย
บักตะวันเด้ มันกินข้าวจะคำ
น่ารักครับ
แต่ยังน้อยเนาะ
เขาจะขาถ่ายเลย ไปกินข้าว แต่นมมันมีแต่มันเป็นอาหารเสริมเฉย
ล้างมือทำพี่ น้อง มันจะมาหาพ่อแห่เลยนี่ลูกไปล้างมือ
ๆมาลูกมาหาแม่นะ
มันลูกแม่มันยังอยู่
มันยังก็กินมันจะไปขาดยังมันยังมันก็งับ
เอาขาดดอก
มันยังมันก็กินกินหมด กินทุกอย่าง
จิ๋ว เขาเอ้ย นี่แหละเขามันเป็นสีไข่
ไข่นะกินกับคนตาย
ได้เลย
เครื่องแซ่บ
เป็นโหลด
อย่าลงคลิปเด้อ
โอ้โห
เอ้า
มือแห้งค่ะ จักรถสวมไปจักรถโม
ลงเขาก็ขี้เกียจแหละ
กินลาบป่า เนื้อมันอย่างแก้
ลูกนู่น
กูเบิ่ง
สิเก็บกิน
กูเบิ่งขี้เกียจแหละเขาเบิ่งเลยขี่เราเรื่องขี่ก็เอาลงคลิป
เบิ่งเลย
อ่อนไม่อ่อนเนาะ ธรรมชาติ
หมดแล้วกูเบิ่งแล้วเขา
ธรรมชาติ
กำลังเขากินเข่าอยู่ว่า ว้าย
มันไม่ยัง
ดูว่าขี้เดียดอ่ะ
ขี้เดียดนี่
ดอน
มัน
ดอนคืออะไรคือบอกไม้หรือไม่ได้ นั่งกินข้าวอยู่นี่สิมาว่าเรื่องอะไร อ๋อก็คนงานเลย เฮ้ยอย่าว่าเลย คือบ่เห็นอยู่นะเห็นนี่เห็นเห็นกระเด็บ
เจ้า
นั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกเรื่องนะโอ้โห
ตัวเต็มหมด
ต่างหมด เก็บยิ่ง เอาไปหนึ่งมา
นะครับ
ตัวเขาปลูกมันก็ตายตัวอันเขาซื้อ
จักมันคุ้มมันมีกระแดอยู่มันบ่ขึ้นบ่เกินไปจัง
ปลูกปลูกเถอะมา
แม่มองได้ตรงนี้บ่เป็นตะปูที่มองงำ พี่เบี้ยเอ้ย เห็นอะไรบ้านเทมาหายจะมาห้องหายแท้ ผู้หายก็หายบ้านนี้โอ้ย
ไปล้างทีล้างก้มไป
อีกก็ไม่ บอก
ล้างปากล้างมือมันเท้า
มาอุ้มคอยนะ
ปล่อยกินแล้วปล่อยกิน
เด็กน้อยอาละวาด มันอยากกินนมบ่จักเนาะ
อยากกินนมแล้ว ได้นมจ้ะนะ
เอาไปไว้ก่อนจะมาเล่นกับตู้กับไฟ
นมข่อยผัดทรง
แต่
นี่มันไป เพราะมันบ่ทันฮอด 8 นาที
ล้างมือล้างตีนล้างปาก ล้างปากมันเนอะ ข้าวไข่ ไป ขนตากะมีแต่ไข่เต็ม
อย่ามาหามันเปื้อน ไปเล่นนะลูก ไป ไปทางนี้ ไป ไป เออ คน คน เออ ไป ไป มันหูก็ยังนี่ อยู่ท่อน่ะ มีในประเทศลาวน่ะ มานอนไป ไปนอนไป หามานอนไป
ยังบ่ได้นอนจะบอก ทำไมคือบ่มากินข้าว
เจ็บเนี่ย
เอาไปให้มาเนี่ย
ถ่ายคลิป
มาหามยับออกมาลูก ยับออกมา อย่าเฮ็ดน้องใหม่ ยับออกมาพี่ลูก นะเบียร์
เฮ็ดกับมันน่ะ
เฮ้ย มาเอาลูกในวัดจ้ะกะ
<laughs> อาละวาดเลย ทางนั้น <laughs> อาละวาดเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย
น้องก็หาย เฮ็ดหยังก็หาย
เบิดแล้ว ก้อยซี้น ก้อยดิบ สบีกิน โอ้ สาวจิ๋วสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เด็กน้อยหายละบาดนี้ โอเคละ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
เอาให้ได้ดิ